ทดสอบ FTP ทำยังไง อยากรู้ดูให้จบ
ก็ผ่านพ้นกันไปนะครับสำหรับการทดสอบ FTP ประจำเดือนนี้สำหรับของผมนะครับผม โอเค คราวนี้เรามาดูกันถึงเรื่องวิธีการทดสอบค่า FTP ว่าทำยังไงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมต้องขอเกริ่นนำก่อนเช่นเคยนะครับว่า ค่า FTP คืออะไร ค่า FTP คือ Functional Threshold Power นะครับ ก็คือค่ากำลังที่เราจะสามารถออกแรงต่อเนื่องได้ได้มากที่สุดในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง เช่นสมมุติว่าเราสามารถออกแรงได้ สองร้อย วัตต์นะครับ ต่อเนื่องเลย สองร้อย วัตต์เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง อะไรประมาณนี้นะครับ คือถ้าออกแรงมากกว่านี้เราก็ไม่ไหวเราอาจจะหมดแรงกลางทางก่อนที่จะครบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หรือถ้าออกแรงน้อยกว่านี้ เอ๊ะ มันก็ยังไม่ถึงค่าขีดของเรานั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยค่า FTP ก็คือค่าขีดจำกัดสูงสุดว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราออกแรงได้มากแค่ไหนนะครับผม โอเค แล้วมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ มันมีประโยชน์ในการที่สำหรับผู้ที่ใช้ power meter นะครับ ก็คือคนที่จะหาค่าพวก FTP ค่ากำลังอะไรพวกนี้นะครับ เราจะต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมในจักรยานของเรานะครับอ่าบางคนคิดว่าเอ๊ะแค่ซื้อไมค์จักรยานซื้อไมค์กามินมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำได้ไม่ใช่นะครับ ก็คือว่าไมค์ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าเราต้องหา อุปกรณ์เสริมที่ชื่อว่า power meter นะครับ มีทั้งหลายรูปแบบนะครับ รูปแบบเป็นขาจาน เป็น spider นะครับ เป็นแบบบันไดก็มีนะครับ ก็คือซื้อเจ้าตัวนี้มาติดตั้งที่จักรยานของเรานะครับ แล้วก็ใช้ไมค์จักรยานที่สามารถรับสัญญาณจากเจ้าตัว power meter นี้ได้ จึงจะสามารถได้ค่าของ power หรือค่ากำลังออกมานะครับผม โอเค แล้วคราวนี้ค่า FTP ไปใช้อะไรนะครับ ก็คือไปใช้ในการแบ่งโซนซ้อมนะครับ ก็คือหลาย ๆ ท่านเนี่ยใช้หัวใจซ้อมนะครับ ใช้หัวใจมันก็จะมีโซนหัวใจใช่ไหมครับ ไม่ว่าเราจะใช้ค่า เอ็ม เอช อาร์ นะครับ ค่าหัวใจสูงสุด หรือค่า แอล ที เอช อาร์ Lactate Threshold Heart Rate นะครับ ก็คือคล้ายๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นค่ากำลังก็เอามาใช้แบ่งโซนในการซ้อม อ้าว แล้วทำไมจะต้องใช้ค่ากำลังล่ะนะครับ อ่า หลาย ๆ ท่านงงนะครับ ค่ากำลังเนี่ยมันต่างจากการใช้ค่าหัวใจในการซ้อมก็คือว่านะครับ ค่ากำลังเนี่ยมันถูกรบกวนด้วยตัวแปรภายนอกน้อยกว่าหัวใจนะครับ หัวใจเนี่ยร้อนหัวใจก็เต้นเร็ว หนาวหัวใจก็เต้นช้า ตื่นเต้นหัวใจเต้นเร็วนะครับ เศร้าเศร้าเสียใจอะไร คือหัวใจเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันสามารถกระทบกระเทือนด้วยตัวแปรหลากหลายที่ทำให้เราเนี่ย เรียกว่าการซ้อมเนี่ยมันอาจจะไม่คงที่อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเวลาที่เราซ้อมนะครับ ถ้าเป็นแบบว่าเราซ้อมโซนสอง endurance อะไรเนี่ยไม่ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าซ้อมโซนสูงอย่างเช่นนะครับ อยู่ดีๆ เอ้ยเราจะต้องแบบว่าปั่นโซนสี่ทันทีเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีสมมุตินะครับ ถ้าเราใช้หัวใจเนี่ยเราก็ต้องไล่หัวใจขึ้นไปก่อนนะครับ ไล่หัวใจจนกว่าที่มันจะถึงค่าไอ้ตรงที่เราต้องการซ้อมนะครับอ่าแต่ถ้าเป็น power เนี่ยเราสามารถกดปุ๊บมันก็โซนสี่เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าการซ้อมเนี่ยมันง่ายกว่า และที่สำคัญนะครับ ถ้าเรารู้จักต่อยอดนะครับ เอาค่าที่ได้จาก power meter เนี่ยไปติดตามการซ้อมนะครับ อย่างเช่นใช้ในโปรแกรม Golden Cheetah โปรแกรม Training Peak อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถติดตามว่าเราเนี่ยฟิตหรือเปล่า เราพัฒนาแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค คราวนี้ก็ย้อนกลับมาที่ว่าทำไมเราต้องหาค่า FTP ก็คือว่าการหาค่า FTP เนี่ย สมมุติว่าเราไปซื้อ power meter มา ส่วนใหญ่ทางร้านเขาก็จะหาค่าให้คุณเลยนะครับ จับคุณขึ้นเทรนเนอร์แล้วก็ปั่นปั่นปั่นหาค่า FTP เลยนะครับ ซึ่งไอ้วิธีนี้เนี่ยโอเคมันก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่นะครับ แต่ว่าคนที่ไม่เคยใช้ power meter เลย เราจะไม่รู้หรอกครับว่าเวลาที่เรากดบันไดลงไปเนี่ย สองร้อย วัตต์เนี่ยมันรู้สึกยังไง สามร้อย วัตต์รู้สึกยังไงนะครับ เพราะนั้นน่ะไอการที่คนที่ไม่เคยใช้มาก่อนเลย แล้วไปหาปุ้งเลย ค่าที่ได้ก็อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าที่ควรนะครับ ทางที่ดีเนี่ยสมมุติว่าเราได้ power meter มาแล้วนะครับ เรามาลองขี่ก่อนสักประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ให้คุ้นเคยนะครับว่าอ่ะสองร้อย วัตต์เนี่ยแหมฉันรู้สึกอย่างนี้ สามร้อย วัตต์ฉันรู้สึกอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยหาค่า FTP ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ในไมล์จักรยาน เช่นไมล์การมินไมล์ยี่ห้อโน้นนี้นั้นนะครับ เขาก็จะมีโปรแกรมสำเร็จรูปเอาไว้ให้เราเนี่ย กดทดสอบค่า FTP ได้อยู่แล้วนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยผมมาอธิบายวิธีการง่ายๆนะครับ วิธีการที่เราสามารถทดสอบค่า FTP ด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราอยากจะทดสอบค่า FTP นะครับ ก็คือว่าเราควรจะทดสอบทุกเดือนนะครับ อ่า บางคนเนี่ยซื้อ power meter มานะครับขี่มาแล้ว สองถึงสาม ปีไม่เคยหาค่าใหม่เลยนะครับ มีเคยมีมาถามผมนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมค่า ไอ เอฟ ของผมเนี่ย โอ้โห มันสูงกว่าหนึ่งตลอดเลย แต่ผมไม่เห็นรู้สึกเหนื่อยเลย ผมก็ถาม เอ๊ะ พี่ พี่หาค่า FTP เท่าไหร่ โอ้ เมื่อ สาม ปีที่แล้วไม่เคยอัปเดตเลย <laughs> นะครับ ก็คือเมื่อ สาม ปีที่แล้วเราหาค่าใหม่ๆ ร่างกายเราเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับค่ากำลังนะครับ อ่า ค่าที่ได้มันอาจจะอย่างที่บอกครับ มันอาจจะต่ำเกินไปนะครับ แล้ว สาม ปีใช้มาไม่เคยเปลี่ยนเลย เราแข็งแรงขึ้นนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราออกแรงได้มากขึ้น รู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยเลย แต่ทำไมค่าความล้าเนี่ยโอ้มันสูงจังเลย อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นควรที่จะต้องหาทุกเดือน คราวนี้เรามาถึงวิธีการหาค่า FTP นะครับ ก็คือ มีหลายวิธีนะครับหนึ่งนะครับก็คือเราปั่นเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันก็คือว่าปั่นเป็นช่วงเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ ยี่สิบ นาทีแล้วเอาค่าเฉลี่ยของ power ตรงนั้นเนี่ยเอามาหักออก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ออกมาเป็นค่า FTP นะครับหรือบางคนใช้วิธีปั่น หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะครับหาเส้นทางปั่นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงแล้วดูว่าค่า power เฉลี่ยได้เท่าไหร่แต่ว่านะครับแต่ว่าเขาไม่ค่อยแนะนำกัน หนึ่ง ชั่วโมงเพราะว่านะครับการหาค่า FTP ควรจะเป็นวิธีการที่ว่าเราทำได้ง่ายๆทำได้บ่อยๆนะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันทรมานมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราอาจจะหนึ่งหาเส้นทางที่ปั่นแบบนี้ไม่ง่ายและสองเราอาจจะไม่มีเวลาไปทดสอบแบบนั้นบ่อยๆนะครับอ่าเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยนิยมกันที่ ยี่สิบ นาทีนะครับหรือวันนี้ที่ผมใช้นะครับก็คือใช้ แปด นาทีนะครับแปด นาทีเนี่ยแล้วหักออก สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมใช้แค่ แปด นาทีนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมีเส้นทางที่ว่าพอจะปั่นได้นะครับทดสอบได้เป็นระยะทางประมาณ แปด นาทีแล้วก็คือ ยี่สิบ นาทีเนี่ยแถวแถวบ้านผมเนี่ยผมหาเส้นทางไม่ได้นะครับเพราะมันมันรู้สึกมันยาวเกินไปมันหายากเพราะว่าเส้นทางที่เหมาะสมในการ test FTP ก็คือเป็นเส้นทางที่แบบว่าขึ้นนิดๆนะครับขึ้นนิดๆทวนลมหน่อยๆยิ่งดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทางลงทางตามลมไม่ควรนะครับเพราะว่าค่าค่า power มันจะต่ำนะครับมันจะเราจะเครียดนะครับเพราะว่าเราออกแรงตั้งเยอะแต่เอ๊ะทำไมค่ามันไม่ไม่ขึ้นเลยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยควรเป็นทางขึ้นนิดๆและทวนลมหน่อยๆครับและถามว่าบนเทรนเนอร์บนเทรนเนอร์จริงๆแล้วดีกว่าการทดสอบข้างนอกนะครับเพราะว่าบนเทรนเนอร์เนี่ยครับ มันไม่มีตัวแปรเรื่องภูมิประเทศเข้ามานะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปปั่นข้างนอกทั้งเป็นทางขึ้นลงนะครับโอ้โหเรียกว่า ค่าจะได้รวนมากนะครับเพราะว่ามันไม่คงที่นะครับแต่ว่าบนเทรนเนอร์เนี่ยมันมีข้อเสียนะครับก็คือว่ามันทรมานมากนะครับมันร้อนมากโดยเฉพาะเวลาที่เราออกแรงปั่นมากๆเนี่ยมันก็จะเรียกว่าเหนื่อยสุดๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมก็เลย เป็นไปได้เนี่ยผมก็เลยนิยมออกไปทดสอบข้างนอกมากกว่านะครับแล้วก็ผมใช้วิธีนะครับอย่างที่บอกครับแปดนาทีแล้วก็หักออก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ค่า FTP นะครับผมวันนี้เนี่ย ค่าที่ได้เนี่ยก็คือสูงกว่าเดือนที่แล้วนิดหน่อยนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง วัตต์เท่านั้นนะครับแต่ว่านะครับสิ่งที่ต่างกันก็คือว่าน้ำหนัก ของผมเนี่ยครับน้ำหนักตัวของผมเทียบกับเดือนที่แล้วเนี่ยน้อยกว่าเดือนที่แล้วหนึ่งกิโลครึ่งนะครับอ่าก็หมายความว่าไงครับหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือก็ยังแข็งแรงเพราะว่าน้ำหนักตัวน้อยกว่าแต่ยังออกแรงได้มากกว่าเดิมนิดหนึ่งแน่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยการคิด power ต้องคิดเทียบกับน้ำหนักตัวด้วยนะครับบางคนคิดว่าเอ๊ะเดือนที่แล้วฉันได้สามร้อยวัตต์นะครับเดือนนี้ได้สองร้อยแปดสิบวัตต์โอ้เครียดนะครับเอ๊ะทำไมพลังฉันหายแต่ดูน้ำหนักตัวด้วยนะครับว่าถ้าน้ำหนักตัวคุณลดไปสิบกิโลแล้วคุณออกแรงได้เท่านี้นะครับลองหารเทียบกันดูว่าวัตต์ต่อกิโลเท่าไหร่ไม่แน่คุณอาจจะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับผม โอเค อย่าลืมนะครับว่าพอเราที่เราได้ค่า FTP คราวนี้เราก็เอาไปตั้งค่าในไมล์ของเรานะครับ เราจะได้ซ้อมได้อย่างถูกต้องตามความฟิตในขณะนั้น ในขณะนี้ของเราจริงๆนะครับ อ่า บางคนเนี่ยไม่ชอบไม่ชอบ test นะครับ มันทรมาน ควรจะ test ทุกเดือนนะครับผม สรุปการปั่นวันนี้นะครับ ผมปั่นไปเป็นระยะทาง สี่สิบห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาไป หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบหก นาทีนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และก่อนจากกันไปฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับ กับร้านเล็กๆของ Training with Jack นะครับ มีทั้งใน Shopee และใน Lazada นะครับ สินค้าในร้านเป็นสินค้าที่ผมได้ทดลองใช้แล้วเกิดความประทับใจ จึงอยากจะแบ่งปันความประทับใจให้กับเพื่อนๆต่อไปนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack นะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ติดตามได้อย่างทันที และสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ